ครับก่อนเกมนะครับ นี่นะครับสำหรับ การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็จับไม้จับมือครับก่อนที่จะมาดูเกมกันนะครับอีกสนามแน่นอนครับ
ครับ เดี๋ยวมารอดูรายชื่อกันนะครับว่า ยี่สิบสอง
แต่ว่าเกมยังเล่นต่อไปเอาครับคีตันหลุดมาคีตันกระชากหลุดเข้าไปแล้วครับคีตันยิงตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บีซีเทโรครับจังหวะสวนกลับแล้วก็ทำได้เลยครับโอ้โห ดูครับพลิกแล้วหายเลยครับทางด้านคริสตันซินวา กัสมี่ออกไปทางขวาครับ หยอดขึ้นมาจังหวะนี้หลุดแล้วครับแล้วตวัดมาทีหนึ่งสมปองบอลลงสมปองแต่งสมปองยิงเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสมปองสอแหลบครับโอ้โห จังหวะนี้สุดๆจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห
เซนเตอร์ฮาฟแอบขึ้นมาตรงนี้นะครับเกือบได้จบเหมือนกันครับ
เอาครับตอนนี้บีซีบุกแล้วแต่ทะลุขึ้นมาสวยด้วยครับจังหวะนี้วิทยาวิทยาเข้าไปเขตโทษวิทยายังไงวิทยาเปิดเรียกเข้ามาแล้วยิงโอ้โห แม่จับอินเข้าไปเลยครับรังสรรค์ โอ้รังสรรค์ว่าใจโชคครับลงมาขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่ง
โลครับ อืมจังหวะคือแบ็คเติมมานะครับแล้วพอเสียบอลกลางทางนี่สวนหายเลย
ขึ้นมาทางซ้ายลากขึ้นมาจิ้มตรงนั้นครับจังหวะนี้ขึ้นมารณชัยออกมาสมปองพลิกสมปองหลุดเข้าไปสมปองเลื่อยโดนเกี่ยวล้มไปผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับ โอ้โหผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับตรงนี้ครับสมปอง โดนทำฟาวล์ครับในเขตโทษตามจิตวิทยาอยู่ครับยังไม่ยอมมาเข้าเส้นนะผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วแกสมี่อยากเข้าไปแล้วยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อสอง
อืม โอ้โห
โรเมียแกสมี่ครับตีเสมอให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดสำเร็จครับ โอ้โห แม่โดนเรียกว่าเอาคืนจนได้ครับแบงค็อกตามสองครั้งสองคราครับ
อืม เนี่ยครับ
ก็มองหน้าอาซูอยู่ แม่ หลอกกันหรือเปล่า เอาครับอาซูขออีกทีนะยิงตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
คราวนี้ได้ครับ แม่เป็นสามประตูต่อสองครับ โอ้ลูกฟรีคิกของอาซู โอ้ยบอลตกพื้นแล้วเข้าไปต้องดูครับกำแพงของแบงคอกนะพลาดตรงไหนครับ
ต่อครับ
ในสนามก็ต้องต้องเล่นกันต่อไป อ้าวจังหวะนี้แม่
อ้าว
แม่
โอ
ไปเตะ
้
เตะขวดน้ำกระจายเลยครับโอ้โหเดโม
ไล่ออกไปแล้วครับเชิญครับ <laughs> เชิญที่นั่ง วี ไอ พี ด้านบนครับโอ้โห
อ่าเทฟันเดโม
โอ้โห
ก็บอก
ยังไม่ออก
<laughs> มอง มองว่ายังไม่ออกเลยครับแต่
โอ้โหได้ เนี่ยครับขึ้นมานั่งหน่อยเดียวครับไม่เป็นไรครับ
อ่าแล้วพูดถึงก็ปานุวินบอลไปการแข่งขันครับเกมนี้ก็จบลงแล้วครับแบงค็อกยูไนเต็ดก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับต่อ บีซีเทโรสตาร์ไปครับสองประตูต่อสามครับ
โอ้โหแต่ว่าเป็นเกมที่แต่ว่าประตูตัดสินเกมมาเกิดขึ้นครับในช่วงท้ายครับจาก ฟรีคิกของทางด้านอาซูครับกัปตันทีมสามต่อสองครับ บีซีเทโรขึ้นนำขึ้น